สวัสดีค่ะ คลิปนี้มาลุ้น มาเป็นซองนะคะ จากคุณเบญญาภา ค่ะ ตัดริมๆนะคะ เดี๋ยวจะไปโดนเอาชิ้นงาน โอเค โอ้ <laughs> ภาพ เจอภาพน่ารักเจอภาพเป็นกระดาษห่อ ในซองไม่มีอะไรแล้วเนาะค่ะนะคะ มาลุ้นกันคุณเบญญาภาส่งอะไรมา เห็นภาพปกแล้วน่ารักเลย ซองเก็บไว้ก่อนนะคะ จากคุณเบญญาภา ราชบุรีเอ้ยสระบุรีค่ะ หนอ บ้านหมอ บ้านหมอบ้านแพทย์ อ๋ออันนี้เป็นปฏิทินที่เขาซับมาเฉยๆอึ๊บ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  ยังไงหนอ โอเคเนี่ยนะคะส่งธนบัตรมาเขาใช้กระดาษแข็งห่อมาแบบนี้ถูกต้องแล้วค่ะ อันนี้เป็นกระดาษห่อนะคะ ส่วนแบงค์อยู่นี่ อันนี้ก็น่าจะเป็นเหรียญซะมั้ง โอเค ก็ปนะก็ไม่กล้าที่จะ ทำแรงกลัวเดี๋ยวเกิดเป็นธนบัตรเดี๋ยวจะขาดเข้าเนาะ โอ้โอเคอ่ะเห็นแค่นี้แล้วรู้ละ โอเคเลย ไม่มีอะไร อันนี้เป็นซองใส่มาเฉยๆ จะดูอะไรก่อน ดูด้านนี้ด้านหลังเป็นชื่อที่อยู่ เป็นเบอร์บัญชี ไม่เปิดเผย นะคะ มาดูกัน เหรียญมีเหรียญอะไรอ้อเหรียญบาทตราแผ่นดินค่ะเหรียญ1 บาทตราแผ่นดิน 2505 รับซื้อเหรียญละ4 บาท 20 เหรียญได้80 บาทตราแผ่นดิน1 บาท 2505 นะคะ มีอ๋อในนี้แบงค์ บาทวัดบาทหงส์โอ้เหรียญก็ค่อนข้างจะชำรุดนะเนี่ยชำรุดนะคะโอ้ ดี ชำรุด1 2 3 <laughs> สงสารจังเลยเหรียญ ไปโดนอะไรมาเนาะน่าจะไปเล่นทอยเส้นสมัยก่อนแน่เลย ก็ตัดไป ชำรุดขายไม่ได้ก็ต้องเอาไปคืน อันนี้ชำรุดดีอยู่แค่นี้ ครึ่งๆกันอะ มาดูเหรียญกันต่อ อันนี้เหรียญนี้นะคะรับซื้อเหรียญละ80 บาท เหรียญ 1 สลึง 1 สลึงรัชกาลที่ 6 ช้างสามเศียร รับซื้อเหรียญละ 80 บาท บอกราคาเหรียญนี้ก่อน เหรียญ1 บาทวัด 1 บาทหงส์ที่ป้านาถบอกว่ายังไม่อยากให้ขายเพราะถูกมากนะคะ ราคาตอนนี้ถูกจริงๆ รับซื้อบาท 50 สตางค์แล้วนี่เขาส่งของชำรุดมาใช่ไหมคะ อันนี้ได้บาท 50 แต่อันนี้ได้ 1 บาท 1 บาทก็จะมี 1 2 3 4 5 6 7 อันนี้เอาไปคืนกรม 7 ดี 6 เสีย 7 นะคะ อันนี้ชำรุดนะคะ ขออนุญาตนะคะ ให้ดูให้รู้เลยนะคะ คนที่จะส่งเหรียญมาขายป้านาถนะคะ แบบนี้นะคะชำรุดค่ะ ชำรุดนะคะ ไม่ต้องส่งมานะคะ หนักค่ะ ได้ 1 บาทไปแลกคืนได้เลยนะคะ เหรียญชำรุดไม่ต้องส่งมาค่ะ เหรียญทุกเหรียญป้านาถจะบอกตลอดนะชำรุดไม่ต้องส่งมา แต่ถ้าเป็นเนื้อเงินน่ะได้ เพราะเป็นราคาเงินหลอม แต่ถ้าเป็นเหรียญพวกที่ไม่มีราคาแบบนี้มันหนักนะคะ หนักแล้วส่งมาเสียค่าส่งค่ะ ขออนุญาตนะคะชำรุดแบบนี้ให้ 1 บาทค่ะ 1 บาทเท่าหน้าเหรียญป้านาถจะไปคืนกรมค่ะ เหรียญสลึงรับซื้อราคาเหรียญละ 1 สลึงนะคะ รับซื้อราคาเหรียญละ 80 บาท 1 บาทครุฑ ครุฑปี 2517 เหรียญครุฑปี 2517 1 บาทครุฑ เหรียญที่มีพุทธคุณเต็มเปี่ยมโดยไม่ต้องปลุกเสกแต่ประการใด 1 บาทครุฑรับซื้อเหรียญละ 20 บาทนะคะ ครุฑรับซื้อทุกเหรียญนะคะ ครุฑก็จะมีครุฑบาท 17 ครุฑเก้าเหลี่ยม ครุฑตรง ครุฑเฉียง ครุฑ 10 บาท สองสีรับหมดนะคะ ราคาก็แตกต่างกันไปนะคะ อันนี้ 20 อันนี้ 80 อันนี้ 6 สลึง มีเหรียญนี้อีกหนึ่งเหรียญ สองเหรียญ เหรียญนี้รับซื้อเหรียญละ 100 บาทค่ะ เนี่ยส่งมาแบบนี้นะคะ จะได้ตังค์เนี่ยค่ะ ได้ตังค์แน่นอนถ้าส่งมาแบบนี้ 40 80 120 200 320 บาท เท่านี้นะคะ เหรียญในมือที่เห็นเท่านี้เลยนะคะ ได้ 320 บาทค่ะ ถ้ารวมกันใช่ไหมคะว่าอันไหนราคาเท่าไหร่ ก็จะประมาณนี้ 320 บาท เหรียญครุฑ1 บาท ครุฑบาท17รับซื้อเหรียญละ20 บาท เหรียญ10 บาทรัชดา10 บาทครองราเหรียญ10 บาทที่ระลึก ครองราชครบ 25 ปีในหลวงรัชกาลที่ 9 เหรียญละ 100 บาทนะคะ2เหรียญ240 240 เหรียญ1สลึงรัชกาลที่ 6 เหรียญละ 80 บาท เนี่ยค่ะ 100 200 300 320 บาทค่ะ เหรียญที่เห็นอยู่ในมือนะคะ มีอยู่แค่นี้ค่ะ ขายได้นะคะ320 บาท ส่วนเหรียญนี้ได้6เหรียญ เหรียญนี้เสียชำรุดได้ราคา1 บาทเท่าหน้าเหรียญ อันนี้ก็จะเป็นเหรียญ1 บาทตราแผ่นดิน 2505 2505 ถ้าเป็นตราแผ่นดิน 2500 จะเป็นเหรียญละ 20 บาท อันนี้ 2505 เหรียญละ 4 บาท โอ้ชำรุดอีก อย่างนี้ชำรุดค่ะนะคะตีไปชำรุด อันนี้อ่ะโอเคได้อยู่ ถ้าพอได้อย่างนี้ป้านาถให้นะคะ ถ้าชำรุดอ่ะก็คือไม่ไหวขายไม่ได้จริงๆอะค่ะ ขายไม่ได้แน่นอนนะคะจำเป็นต้องตีราคาเหรียญชำรุดให้เพราะเอาไปคืน คืนกรมเท่านั้นขายไม่ได้เนี่ยชำรุด เหรียญเจาะรูเขาเจาะรูก็ถือว่าเขาชำรุดนะคะ แบบนี้ค่ะ ขายไม่ได้แน่นอนนะคะชำรุดค่ะ อันนี้ก็คืนกรมได้อย่างเดียว ได้ราคา1 บาทเท่าหน้าเหรียญค่ะอ่ะ ดูเหรียญจบแล้วมาดูแบงก์กันต่อเนาะ